สวัสดีหลานๆและผู้ชมทุกท่าน วันนี้ลุงจะเล่าเรื่องเจ้ากบผู้เฝ้ารอหยาดฝน ในบ่อเล็กๆที่แห้งผากไปหมด ไม่มีน้ำสักหยด เจ้ากบตัวน้อยยังนั่งร้องเพลงแห่งความหวังเสียงดังลั่น มันไม่ได้ร้องเพื่อบอกใคร แต่อยากเตือนใจตัวเองและทุกคนที่ได้ยินว่าวันหนึ่งน้ำฝนจะต้องตกมาแน่นอน ถึงแม้วันนี้บ่อนี้จะร้าง ไม่มีเสียงน้ำไหลก็ตาม เจ้ากบตัวนี้ไม่ได้ย่อท้อ มันอดทนรอ แม้แดดจะแรงแค่ไหน ฝนจะไม่ตกมาหลายวันหรือหลายเดือน มันก็ไม่เคยล้มเลิกการร้องเพลงของมัน เพราะมันรู้ว่าน้ำคือชีวิต และความหวังคือพลังที่ทำให้ชีวิตเดินต่อไป หลานจ้า เหมือนกับเจ้ากบ ถ้าวันไหนเรารู้สึกท้อแท้ เหมือนไม่มีทางออก หรือเหมือนไม่มีฝนตกในใจเรา อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ให้เราร้องเพลงแห่งความหวังในใจไว้ เพราะวันที่ฟ้าจะเปิด น้ำฝนจะตกลงมา และวันนั้นเอง ความสุขจะกลับมาอีกครั้ง จำไว้ว่า แม้วันที่ฟ้าแล้งก็ยังมีความหวังให้รออยู่เสมอ เหมือนเจ้ากบผู้เฝ้ารอหยาดฝนที่ไม่เคยยอมแพ้ ขอบคุณที่ฟังลุงเล่านะลูก